เฮดมึงรู้จักองค์พ่อไหมอย่างเงี้ยองค์พ่อคืออะไรแล้วเขาก็เปิดแบบว่าเนี่ยวาดแบบเนี้ยลงหน้าอกให้หน่อย เราก็โอเคได้สิก็วาดไปทำให้มันฟรีด้วยตอนนั้น
ว่ากันว่าเดือนหนึ่งเท่าไหร่นะ
บางทีก็เป็นแสนเหมือนกันนะ ตอนนี้คิวประมาณ 2-3 ปีครับ
มันเรียนจบแล้วเจ๊
เอาก็จะเข้าปวช1ส่งปวช1เรียนให้จบป.ตรีเกียรตินิยมไม่งั้นไม่ต้องใส่แต่พอเวลามีงานหรือเรียนจบแล้วเขาอยากทำเก็บเป็นที่ระลึกเขาก็จะมาทำแบบนี้กัน
คำถามคือเขาทำทำไมอ่ะ
สวยแล้วก็อยากแสดงตัวตนในสาขาที่ตัวเองเรียนมา
เพ้นหรืออะไร
เพ้นครับวาดเองแล้วเขาก็มาทวงว่าผมจะใช้วันนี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 ้คิวมันมีคนคิวก่อนหน้าเขายังไม่เสร็จคิวเองจะเสร็จก่อนเขาได้ไงไม่อ่านหนังสือหรืออ่านไม่ออกด่าไปด่ามามันไปแจ้งความฉ้อโกงประชาชน
<laughs>
ส่งเสื้อมาทำเดือนนึงอ่ะจะถึงคิวเขาละโดนแทงตายซะก่อนถ้าสมมติมึงเจ๋งจริงขนาดนั้นนะกูขอชัดๆอีกสักทีนึงดิ เสื้อช็อปหล่นพับ จริงๆแล้วอ่ะสมัยเรียนมหาลัยมีเพื่อนเป็นเด็กวิศวะเป็นเด็กช่างนี่แหละวาดไปเสร็จมันใส่ไปงานสถาปนาแล้วพวกเพื่อนๆทั้งรุ่นพี่ทั้งรุ่นน้องเห็นว่าฝีมือดีงานสวยเพิ่งมาดังตัวที่3โรงเรียนเดียวกันหมดเลยเจ๊รับยังรับเพ้นเสื้ออยู่ไหมรับก็ได้ว่างอะไรเงี้ยมันเหมาะตรงที่ว่าตรงที่เราลงงานตัวเนี้ยตัวที่3เนี่ยโฟคิงมาพอดีทำใส่
ทำไปใส่คลิปไปด้วย
ใช่เต็มเลย TikTok แจ้งเตือนโทรศัพท์ค้างเลย
สั่ง
500,000 กว่าวิวครับทำไหมครับรับทำไหมครับใช่ลาออกเลยลาออกจากคุณครู
การที่เจ๊ทำแบบเนี้ยมีคนก็บอกว่าอย่างนี้ยิ่งสนับสนุนให้น้องเขายิ่งแบ่งพรรคแบ่งพวกยิ่งทำให้เขาคึกหรือเขาตีกันมากขึ้น
ก็มีภาพที่ดีคือภาพนี้เท่านั้นให้มันเปื้อนสีดีกว่าเปื้อนเลือดนะครับผม
นะครับ
ITD สถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนาองค์การมหาชน เสริมศักยภาพการค้า สร้างโอกาสการพัฒนา ผู้ประกอบการสามารถค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ itd.or.th
อีกหนึ่งอาชีพครับเพื่อนๆครับที่เริ่มต้นง่ายลงทุนน้อยรายได้ดีครับวันนี้ครับ Business 2x Presented by ITD สถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนาองค์การมหาชนวันนี้จะพาไปเจอกับ TikToker ชื่อดังแล้วก็ปากแซบมากในนาทีนี้ด้วยเขาว่ากันว่านะครับเจ๊คนนี้เรียกว่าเป็นแม่ทุกสถาบันเลยเป็นใครไปไม่ได้คนอาจจะเคยติดตามอยู่แล้วเจ๊พีทของเรานั่นเองจะแซบแค่ไหนจะพาไปเจอเจ๊ไป
สวัสดีค่ะ
วางสปาร์ตาลงถ้าไม่อยากแดกบาเลต้ากูตบ ตบ เจ๊ขอโทษ <laughs> ผมอยู่กับเจ๊ลูกพีชครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นเจ๊ทุกสถาบันถูกไหมครับซึ่งสิ่งที่เป็นเจ๊ทุกสถาบันเพราะว่าธุรกิจของเจ๊คือ
ครับ เพ้นเสื้อช็อปเด็กช่างครับผม
เจลูกพีชสามารถสร้างรายได้จากการทำเสื้อช็อปแบบนี้ว่ากันว่าเดือนหนึ่งเท่าไหร่นะ
บางทีก็เป็นแสนเหมือนกันนะ
นี่ไม่ธรรมดาแล้วดูท่าคุยของเจ๊กับผมด้วยเป็นไงผมว่าจะคุยอย่างนี้อยู่แล้วครับเจ๊ครับ
<laughs> โอเคครับโอเคดีดีดี
เสื้อช็อปเด็กช่างมันคืออะไรเผื่อใครยังไม่รู้จัก
เสื้อช็อปเด็กช่างก็คือเสื้อที่เขาใช้เรียนกันในวิทยาลัยจริงๆก็จะมีตาของเนี่ยตาโรงเรียนไว้แต่ว่าโดยปกติแล้วจะไม่มีรอยเปียงนี้จะเป็นแค่เสื้อปกติที่เขาใช้เรียนกันในชีวิตประจำวัน
อืม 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 อ่า อ่า อ่า
แต่พอเวลามีงานหรือเรียนจบแล้วเขาอยากทำเก็บเป็นที่ระลึกเขาก็จะมาทำแบบนี้กัน
คำถามคือเขาทำทำไมอ่ะ
สวยแล้วก็อยากแสดงตัวตนในสาขาที่ตัวเองเรียนมา
อย่างนี้เลยอย่างนี้อันนี้เป็นเสื้อเขาจริงๆป่ะ
เสื้อของเขาจริงเลยค่ะที่เขาใช้เรียนเลยบางคนก็จะมาเป็นงานหน้าอกอย่างนี้เขาเรียกงานหน้าอกบางคนก็จะมี
อ่า
arm เพิ่มมาหรือว่าเป็นงานเต็มหลังอย่างเช่นแบบนี้นี่งานเต็มหลังบางคนก็จะเอาทั้งหลังทั้งหน้าเพื่อจะใส่ไปอวดกันในงานสถาปนาหรืองานไหว้ครูงานโรงเรียนอะไรอย่างนี้
อ่า อ่า เพ้นหรืออะไร
เพ้นครับวาดเองใช้สีจิ้มสีขึ้นมาแล้วเขียนขึ้นมาเองหมดเลย
อ๋อไม่ใช่แบบเป็นเครื่องนะ
ไม่
ไม่ใช่เครื่องที่มันมีบล็อกอยู่อันนี้คือวาดเองหมดเลยเหรอ
ไม่ ใช่วาดเองหมดเลยครับ
ก็จะมีตัวเดียวในโลก
มีตัวเดียวมาจากมือข้างนี้เลย
ไอ้นี่เหรอขอดูหน่อย
ใช่ครับนี่อุปกรณ์
โอ้โหโอ้โหโคตรงานศิลปะเสื้อกับอุปกรณ์เจ๊ไม่รู้อะไรผ่านสงครามมาก่อนมากกว่ากัน
อันนี้ผ่านมาประมาณ 3-4 ปียังอยู่
แล้วส่วนแบบนี้เขาส่งมาให้เหรอ
ไม่ค่ะคิดเองร้านเราจะแปลกกว่าร้านอื่นคือตรงเราจะไม่ขอแบบลูกค้า
อ่า อ่าฮะ
ลูกค้าต้องบอกแค่ว่าองค์พ่อนั่งหรือยืนองค์สีดำหรือองค์สีเนื้ออยากให้มีองค์ประกอบอะไรในงานบ้างชื่อวิไลสาขาแล้วเราจะบิวให้เอง
อ่าฮะ อ่า แค่นั้นเลย
ใช่
แล้วบอกมาเดี๋ยวจัดการให้
อือหือ
มีเต็มอกมีตรงไหนอีกครับ
ครับ บางคนจะเอาเป็น arm เพิ่มแต่ arm เนี่ยจะน้อย arm ตรงนี้ที่เขียนตรงนี้เป็นเล็กๆเล็กเราจะไม่ปัดงานลูกค้าตลอดว่า
อือฮึ มันเล็กมันเล็กมันเล็ก
arm ไม่ทำเพราะมันเล็กไม่เท่
แต่ความจริงคือ
ขี้เกียจครับ
<laughs> สนนราคาครับเห็นแบบนี้เสื้อช็อปแบบนี้เสื้อช็อปเปล่าๆไม่แน่ใจเสื้อช็อปเปล่าๆราคาเท่าไหร่น้องชาย
ครับ
ประมาณ 500-600 แต่ถ้าใส่แบบนี้ใส่สีของเจ๊เข้าไปทรงพลังราคาจะกลายเป็น
4,000 บาทถ้างานเต็มหลังนะครับ
อุ้ย 4,000 นี่รวมเสื้อป่ะ
ไม่รวมครับ
ค่างานอย่างเดียว
ค่างานอย่างเดียว
4,000 บาท
ใช่ครับ
ถ้าอกอะ
ถ้าอก 1,500 บาทถึง 2,000 บาทครับ
เอางี้อก 2,000 หลัง 4,000 เอาอกเอาหลังก็จะกลายเป็น
ครับ
6,000
6,000
เจ๊เดือนหนึ่งทำได้กี่ตัว
เดือนหนึ่งประมาณ 15-20 แบบขี้เกียจครับผม
เคยขยันไหม
ไม่เคย
อ่ะงั้นจบที่20 <laughs> อ่ะประมาณ20ตัวแล้วกัน
ครับ
20ตัวคูณด้วย 6,000
อือฮึ
180,000
ประมาณนั้น ครับผม
มันมีคนอื่นทำไหม
มีแต่บางร้านก็อาจจะแพงกว่าช้ากว่าหรืออะไรก็ตามงานร้านเราจะไวหน่อย
มีช่างอะไรบ้างที่เขามาทำกับเจ๊
ก็ ที่หลักๆจะมีช่างยนต์ช่างกลช่างก่อสร้างอิเล็กทรอนิกส์รวมๆบางทีก็จะมาเป็นไฟฟ้ากำลังเป็นไฟฟ้าอุตสาหการอะไรเงี้ย
นี่ นี่เป็นแบบ The Flash เลย
อันนี้ใช่ The Flash ไฟฟ้ากำลัง
ไฟฟ้ากำลังนี่มี
อยากได้สัญลักษณ์เป็นโอมเป็นไฟฟ้าอะไรอย่างงี้
อย่างมีอันนี้เรียกลูกดิ่งไหม
อันนี้จะเป็นใช่ลูกดิ่งเป็นองค์พ่อองค์จริงของเขา
อันนี้เป็นช่างอะไรครับ
อันนี้จะเป็นเทคนิคโลหะครับผม
เทคนิคโลหะ
ราชมงคลนะครับผม
ถ้าเป็นเฟือง
ถ้าเป็นเฟืองช่างกล
อันนี้เป็นที่เชื่อมก็เป็น
เป็นช่างเชื่อมหัวเชื่อม
สมมุติผมเป็นลูกค้าแล้วผมทำยังไงเวลาจะสั่ง
ครับ แชทมา
แชทมาไปที่
ไปที่ TikTok ช่างเพ้นปากแซบและก็เจ๊ทุกสถาบันมี2ช่อง
TikTok โอ้ทำไมถึงใช้คำว่าปากแซบ
ปากแซบก็ลองไปปากอย่างนี้ลองไปดูดิมันก็รู้ว่าแซบไม่แซบนะ
ได้ข่าวด่าหมดเลย
ใช่ตำนาน มาเพ้นไม่ฟรีเหรอครับไม่ทุกคนเท่าเทียมกันหมดไม่สนว่ามีชื่อเสียงเรียงนามอะไรทั้งสิ้นทุกคนรอคิวเท่ากันทำไมเด็กช่างเดินโยกเดินตรงๆไม่ได้ลูกถ้าเดินตรงๆมันจะเป็นพระธุดงค์ต้องโยกก็ต้องโยกเท่านั้นมันเป็นอะไรที่น่าจดจำนึกออกไหม
เสื้อตัวนี้รายละเอียดเยอะนิดนึงเพราะว่าไอ้เจ้าของเสื้อมันเรื่องมากนะคะแต่ก็เป็นปกติเพราะลูกค้าร้านกูทุกคนเรื่องมากอยู่แล้ว
เทศกาลสงกรานต์กูยังทำงานอยู่เนี่ยน่าเบื่อไอ้พวกเด็กช่างผู้สถาปนากัน385วันต่อปีมั้ง
แปลว่าผมก็สั่งมาปั๊บบอกจะเอาอย่างงี้อย่างงี้ใช้เวลาทำกี่วัน
ครับ ถ้าช่วงแรกๆอาจจะไวหน่อยประมาณ6 เดือน
ฮะ
ไวแล้ว
6 เดือน
เพราะเราจะเป็นคนที่บอกว่าเวลาทำงานน่ะค่อยๆทำทีละนิดถ้าเราสมมุติว่าเราไม่มีอารมณ์ในการทำมันก็ต้องรอต่อไป
แล้วอย่างช้า
อย่างช้าตอนนี้คิวประมาณ 2-3 ปีครับ
มันเรียนจบแล้วเจ๊
เอาก็จะเข้าปวช1ส่งปวช1เรียนที่จบป.ตรีเกียรตินิยมไม่งั้นไม่ต้องใส่
แปลว่าวันเนี้ยเพิ่งเข้าไปสั่งเสื้อเลยนะเพราะว่าอีก3 ปีถึงจะได้
ซื้อเสื้อช็อป2ตัวอีกตัวหนึ่งส่งมา
แต่ถ้าไม่พอใจไปทำร้านอื่นแต่ถ้าอยากได้เร็ว
จ่ายตังค์เพิ่ม
จ่ายได้
ได้เรามีคิวพิเศษคือแล้วเขาเรียกว่าคิวล็อกคิวเร่งคิวเดือน
อัด <laughs>
คิวเดือนเอารวมเป็นคิวเดือนแล้วกัน 1ปีเนี่ยใน1เดือนเนี่ยเรารับแค่5ตัว
อ่ะ อืม
1เดือนนี่แย่งกันเอาเอง
อืม
คุณจะรับงานเดือนไหนแต่ว่าไวกว่า2เดือนไม่ได้ต้องจองล่วงหน้าแล้วคุณต้องจ่ายเงิน1เท่าตัวของราคางาน
อืม อืม หนึ่งเท่าตัวแปลว่าตัวนี้ 4,000
ถ้า 4,000 ต้องจ่าย 8,000 บาท แล้วต้องจ่ายเลยด้วย
8,000 ถ้าเต็มตัว 6,000
ถ้าเต็มตัว 6,000 ก็ 12,000 ครับ
12,000ต้องจ่ายเลย เดือนหนึ่งรับกี่ตัวที่เป็นคิวเร่ง
5ตัว
แค่5ตัว
ครับ
ที่บอกว่าต้องใช้2 ปี 3 ปีเพราะว่าวันนี้น้องๆที่เรียนในสถาบันคือมีเยอะมากๆถูกไหมครับ
ใช่แล้วเขาจองกันไว้แล้ว
ดังนั้นนะเขาก็จองกันไว้ดังนั้นเดือนหนึ่งเจ๊ทำได้แค่20ตัวสถาบันหนึ่งก็มีกี่พันคนแล้วอะถูกป่ะดังนั้นมันก็ต้องรอถ้าอยากจะได้ทุกวัน
ใช่ มันเป็นงานฝีมือมันเร่งไม่ได้หรอก
ใช่
อย่างนี้ไงมันจะมีลายผ้าลายอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราลงไปก่อนอย่างเงี้ยแล้วอันนี้ไปทับเสียดายนั่งทำทำไมหลังนั้นน่ะมันก็ต้องเว้นไปก่อนให้มันรู้ว่างานมันเสร็จอย่างนี้แล้วนะป้ายชื่อไว้ทีหลัง
โอ้ เออ เออ เจ๊แล้วเวลาน้องเขามาสั่งเนี่ยเคยเจอแบบอะไรแปลกๆบ้างไหม
มันมีแปลกอยู่2แบบคือแปลกแบบปวดหัวกับแปลกแบบผีหลอกแปลกแบบปวดหัวคือเร่งงานอยากได้ก่อนส่งมาโดยไม่คิดหน้าคิดหลัง
เออ
ว่าเดี๋ยวเดือนหน้าผมสถาปนาแต่ส่งมาข้อตกลงเรามีให้อ่าน
เออ เออเออ
แล้วเขาก็มาทวงว่าผมจะใช้วันนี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 ้
เออ
แล้วบอกไม่ได้คิวมันมีคนคิวก่อนหน้าเขายังไม่เสร็จคิวเองจะเสร็จก่อนเขาได้ไง
เออ เออ
อย่างเงี้ยมันไม่ยอมงั้นผมเอาเงินคืนเอาเงินคืนมาเลยอย่างเงี้ยเอาจะคืนเงินได้ยังไงกันในเมื่อตกลงกันแล้วนี่เราส่งกฎให้คุณก่อนไม่อ่านหนังสือหรืออ่านไม่ออกด่าไปด่ามามันไปแจ้งความ
ทำไง เออ เออ <chuckles> ฮะ
ฉ้อโกงประชาชน
แบบไม่ปวดหัวเมื่อกี้บอกผีหลอกคืออะไร
ผีหลอกส่งเสื้อมาทำเดือนนึงอ่ะจะถึงคิวเขาละโดนแทงตายซะก่อน อีกคนนึงโดนยิงตายเรานั่งทำงานอยู่เราจะตั้งทำงานกลางคืนอยู่แล้วพอมันเงียบเขาเหมือนมาเป็นวิญญาณ
เฮ้ย
เขาเอาเล็บเนี่ยลูดกับห้องทำงานเราดังแคกแล้วก็ดังแกรกไปบิดกับจักรยานเราอะไรเราก็เสียงอะไรเราก็ออกไปดูประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่ง แล้วก็ออกไปดูก็ไม่มีอะไรแต่ว่าเย็นนะหลังคอนี่เย็นวาบเลยถ้าสมมติมึงเจ๋งจริงขนาดนั้นนะกูขอชัดๆอีกสักทีนึงดิ
พูดหรือว่าคิด
พูดเลยชัดๆอีกสักทีนึงเท่านั้นแหละ เสื้อช็อปหล่นพับ
ของเขาเลย
ของเขาเลยตัวนั้นเลยเราแยกห้อยแยกไว้เพราะเรารู้ว่าเขาเสียแล้วไงหล่นพึบลงมาแล้วเราก็ยืนไอคนที่โดนผีหลอกเราวิ่งนี่โคตรเก่งเลยขอชื่นชม
เพราะว่าตอนนั้นเจ๊เป็นไง
เจ๊แข็ง เจ๊แข็งยืนอยู่ประมาณสัก2 ชั่วโมงได้ เรารู้สึกว่าเอ๊ะถ้าสมมุติว่าอยู่ดีๆเราหันพึบไปแล้วมันยืนอยู่ตรงนี้ทำไงอะ
จากนั้นรีบทำให้เขา
รีบทำให้เขาไหมคือก็ไม่ทำบอกว่าถึงมึงเป็นเด็กช่างมึงเป็นลูกค้ากูก็จริงแต่มันยังไม่ถึงคิวมึงหัดเกรงใจคนอื่นบ้างสิ
โอ้โหจ่าแดนผีโถเจ๊ จุดเริ่มต้นจริงๆของเจ๊เนี่ยที่ทำเนี่ยมาจากไหนฮะ
จริงๆแล้วอ่ะสมัยเรียนมหาลัยมีเพื่อนเป็นเด็กวิศวะเป็นเด็กช่างนี่แหละสังคมของเด็กช่างอ่ะมันไม่ใช่แค่ว่าเราคิดว่ามันรุนแรงอย่างเดียวนะพวกนี้คือเขาเรื่องการช่วยเหลือเรื่องการแบบดูแลเพื่อนผู้หญิงอย่างเงี้ยคือดีมากเลย number one เลยแล้วเขามาขอให้เราน่ะทำเสื้อให้เขาบอกว่าเพชรมึงรู้จักองค์พ่อไหมอย่างเงี้ยองค์พ่อคืออะไรเราก็เพิ่งได้เริ่มรู้เรียนรู้อะไรตรงนั้นเขาจะไปงานสถาปนาที่โรงเรียนเก่าเขาคือเขาเรียนจบปวสมาที่วิทยาลัยที่อยุธยา เขาก็เอาเสื้อมาให้เราตัวหนึ่งแล้วเขาก็เปิดแบบว่าเนี่ยวาดแบบเนี้ยลงหน้าอกให้หน่อย เราก็โอเคได้สิก็วาดไปทำให้มันฟรีด้วยตอนนั้นไม่ได้คิดตังค์วาดไปเสร็จมันใส่ไปงานสถาปนาแล้วพวกเพื่อนๆทั้งรุ่นพี่ทั้งรุ่นน้องเห็นว่าฝีมือดีงานสวยใครทำให้ หลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงติดต่อมาเป็นรุ่นพี่บอกว่าผมอยากได้งานเต็มหลังหน้าอกแล้วก็อาร์มทำให้ผมหน่อยก็รับตัวนั้นนะตัวแรกแต่ยังไม่ดังนะ เพิ่งมาดังตัวที่3โรงเรียนเดียวกันหมดเลยเป็นเพื่อนกันแวดวงเป็นเพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาบอกว่าเจ๊รับยังรับเพ้นเสื้ออยู่ไหมรับก็ได้ว่างอะไรเงี้ยรับก็ได้แต่เรามีงานประจำนะแล้วก็รับมาแล้วช่วงจังหวะมันเหมาะตรงที่ว่าตรงที่เราลงงานตัวเนี้ยตัวที่3เนี่ยโฟคิงมาพอดี โฟคิงมาพอดีแล้วมันมีเพลงประกอบเพลงนั้นเพลงนี้อะไรที่มันเป็นกระแสกันอยู่ตอนนี้
ไม่ใช่เหรอ ใส่เข้าไป
แล้วก็ใส่ตอนเราทำใส่
ทำไปใส่คลิปไปด้วย
ใช่
โอ้มันเข้าจังหวะ
ตอนบ่ายโมงลงไปคนดูอยู่100แล้วก็โอเคคนดู100ก็ดีใจละพอตกเย็นเช็คอีกที 1,600ดีใจละ กลับบ้านไปนอนตอนตื่นมาตอนเช้าจะไปทำงานเต็มเลย TikTok แจ้งเตือนโทรศัพท์ค้างเลย
สั่ง
500,000 กว่าวิวตัวนั้น
500,000 วิว
500,000 วิวใช่แล้วก็มีแต่คนเม้นทับทำไหมครับรับทำไหมครับผมรับได้ไหมมีที่นี้ที่นี้ผมสนใจครับติดต่อทางไหน
มี เออ เออเออเออ
แล้วก็รับเลย
เป็นจุดเริ่มต้นในการทำตรงนั้น
ใช่ใช่ลาออกเลยลาออกจากคุณครู
ต่อ แปลว่านี่คือเจ๊ทำศิลปะมาก่อน
ใช่เรียนศิลปะจริงแต่เป็นครูสอนภาษาอังกฤษ
เจ๊เนี่ยนะ
yes
ภาษาอังกฤษได้เหรอ
ได้
อย่างสีเหลือง
yellow
อย่างมีด
อีโต
เฮ้ยถือว่าได้ <laughs> ณวันนี้ทำธุรกิจเนี้ยเรียกว่าเป็นธุรกิจของเจ๊แล้วล่ะ
อือฮึ ครับผม
มีความสุขกับมันยังไงบ้าง
ก็มีความสุขตรงที่ว่าเราก็เรียนศิลปะมาอยู่แล้วเราชอบวาดรูปแล้วเราเป็นคนที่พูดตรงๆเป็นคนใจเย็น
อือฮะ อือฮะ
เชื่อไหมเนี่ย
เออ
เออ เป็นคนใจเย็นเราเป็นคนชอบวาดรูปใช้จินตนาการแล้วก็วาดลงไปแล้วมันสนุกตรงที่เราได้ศึกษา
อืม อือฮะ เออ
วิไลนี้เช่นวิไลเนี้ยอันเนี้ยสีประจำโรงเรียนสีอะไรของเขาเป็นสีอะไรแล้วก็มาใช้ในงานทำให้มันเป็นงานที่มันเป็น
เออ
signature ของวิไลเขา
อือฮะ
แล้วเรามีความสุขตรงที่ว่าพอเราทำเนี่ยลูกค้าเห็นงานเราอะเขาว้าวอะเนี่ยสวยมากเลยไม่ผิดหวังเลยมันกลายว่าเราได้กำลังใจจากลูกค้ามันไม่ผิดหวังจริงๆผมเลือกเจ๊ผมเลือกร้านเจ๊ผมศรัทธาร้านเจ๊มากเลย
เออ ซึ่งจริงๆผมต้องถามเจ๊เรื่องหนึ่งมันอาจจะเป็นประเด็นสังคมซึ่งมันเป็นเรื่องจริงสิ่งที่เราพูดกันมาตั้งแต่แรกแล้วกันการที่เจ๊ทำแบบเนี้ยมีคนก็บอกว่าอย่างนี้ยิ่งสนับสนุนให้น้องเขายิ่งแบ่งพรรคแบ่งพวกยิ่งทำให้เขาคึกหรือเขาตีกันมากขึ้นเลย
อือฮึ ก็มีไอ้เรื่องคอมเมนต์ในอีกเชิงนึงมันมีอยู่แล้วเหรียญไม่มีสองด้านนะเนาะซึ่งเราก็เจอกับปัญหาประดราม่าอย่างเงี้ยมาเยอะเราชิน
อืม อืม
เราก็คิดว่าจริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวหรอกที่มันจะต้องทำเสื้อช็อปเสร็จทำอันนี้มาแบ่งพรรคแบ่งพวก
อืม อืม
บางทีนะลูกค้าที่เป็นโรงเรียนอริกันเนี่ยนะ
อืม
เขามาทำเสื้อช็อปเนี่ยมาทำที่ร้านเราพอเขาไปเจอกันงานสถาปนาเขาจะไปแกล้งกันไปวางระเบิดบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยไปเห็นงานเรา
อืม อ่า อ่า เขาทำอะไรนะแกล้งกันแกล้งโดยการ
เขาจะไปแกล้งกัน วางระเบิดปาระเบิดใส่อาจจะยิงสักแม็กนึงอะไรอย่างเงี้ยแกล้งกันแล้วเขาไปเห็นในคนที่ยืนอยู่ในนั้นน่ะใส่เสื้อช็อปที่เป็นงานที่เราลงไปใน TikTok ใช่ซึ่งเขาก็ทำร้านเราเหมือนกัน
อ๋อเขา แกล้งเนาะ เออ อืม อืม งานเจ๊ อืม อืม
ก็กลายเป็นว่าอยู่ดีๆก็เหมือนได้ถามกันเอ้ามึงทำเสื้อร้านเจ๊เหรออะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยของมึงโดนไปเท่าไหร่วะรอกี่เดือนวะอะไรเงี้ย
เออ เออเฮ้ยไม่เจ๊คิดของกูแพงวะ
ใช่อย่างนั้นคุยกันเป็นเพื่อนกันนะทักมาด่ากันทั้งคู่เลยเอาอีเจ๊มึงลำเอียงนี่วะอย่างเงี้ยใช่งานศิลปะ
เออ <laughs>
มันกลายเป็นเหมือนเป็น อะไรดีๆในวงการนี้ดีกว่า
อ่าฮะ
มันทำให้เขามาสนใจกับทางที่เขาจะทำไปเพื่อที่จะไปอวดพวกเดียวกัน
อ่าฮะ
ไม่เกี่ยวว่าจะโอ้โห ทำเสื้อช็อปแล้วไปตีกันไม่ใช่หรอกงานสวยขนาดนี้ใครเขากล้าฟันหลังมั้งอะ
อ่า <laughs> แล้วเจ๊รู้สึกยังไงกับการได้มาทำธุรกิจกับน้องๆกลุ่มที่เป็นกลุ่มนี้
ก็ดีตรงในส่วนที่เราได้เพื่อน
อืม
เราไม่เคยมีเพื่อนเป็นเด็กช่างเลยเพราะเรารู้สึกว่าเด็กช่างในหัวรุนแรงเราเสพข่าวนี้มาติดตามข่าวตลอด
อืม
แล้ววันหนึ่งพอเรามาได้เข้าวงการนี้โดยการที่มีเพื่อนเรียนวิศวะอยู่แล้วจุดเริ่มต้นของเราตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลย
อืม อืม อืม
จนมาถึงทุกวันนี้ที่เราเป็นเจ๊ทุกสถาบันเนี่ย มันทำให้เราได้เพื่อนได้น้องการที่เราจะไปไหนสักที่หนึ่งเราไม่เคยได้ไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยพอเราจะไปที่จังหวัดนี้จังหวัดหนึ่งอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเราก็ไปเจอลูกค้าเจ๊มาเที่ยวบ้านผมเจ๊ไปกินเตี๋ยวผมไหมข้าวร้านนี้อร่อยนะอะไรเงี้ยเราได้ความรู้เพิ่มจากการที่เราทำงานสักงานหนึ่ง
อืม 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 อืม
มันได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยมันเป็นเหมือนความสุขมากกว่า
อืม
ที่สำคัญคือเราได้ เพื่อน
อืม
ที่เขาเห็นว่าตีกันเด็กช่างทะเลาะกันตีกันแบ่งสถาบันแบ่งสีแบ่งพรรคแบ่งพวกอ่ะมันเป็นแค่จุดนิดเดียวเองแต่แค่ว่ามันเป็นที่น่าสนใจกับสังคมแต่
อือฮึ อืม
ส่วนมากเนี่ยส่วนมากที่เขาอยู่ในโรงเรียนเนี่ย
อืม อืม
เขาก็จะอย่างเงี้ยเขาทำอะไรเขาจะชุมนุมกันพากันไปกินเลี้ยงจัด meeting จัดไปเที่ยวกันแล้วเขาก็เอางานเนี่ยงานสถาปนาก็เอางานมาทำประอวดกันถ่ายรูปกันไหว้องค์พ่อกันนั่งคุยกับพี่กับน้องอย่างเงี้ย
อืม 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 อือฮึ
เราไปพูดถึงจุดที่มันเป็นแค่จุดเล็กๆไม่ได้หรอกเราต้องมองโดยรวมเรื่องของเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเด็กช่างดีๆเนี่ยเยอะมากเลย
อือฮึ ดังนั้นเนี่ยแหละครับเพื่อนๆครับนี่คือรายการ Business 2X ครับที่พามาเจอในธุรกิจที่หลากหลายมาเจอคนที่ลงมือทำมากกว่าคนอื่นเป็น2เท่าเพื่อจะสามารถสร้างธุรกิจได้เติบโตเป็น2เท่าด้วยเช่นกันอันนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่าเป็นมิติใหม่ของธุรกิจของวงการนี้เลยเช่นกันนะครับในฐานะที่เจ๊เป็นเจ๊ทุกสถาบัน
ครับ ครับ
สำหรับน้องๆที่ยังมีค่านิยมในการตีกันหรือว่ายังอินกับสถาบันมากๆจนบางครั้งมันเกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเจ๊อยากฝากอะไรกับน้องๆฮะ
อ่า อ่า อ่าฮะ เลิกตีกันเถอะเก็บตังค์มาทำเสื้อดีกว่า สวยนะและภาพที่ดีคือภาพนี้เท่านั้นขอบคุณครับ
ดังนั้นจะได้เปลี่ยนภาพลักษณ์ใช่ไหม
ใช่ภาพลักษณ์เลยจะไปตีทำไมดิให้มันเปื้อนสีดีกว่าเปื้อนเลือดนะครับผม
นะครับถ้าไม่ใช่เด็กช่างวันนี้ทำงานแล้วแต่ทำงานสายช่างอยากได้เสื้อแบบนี้ส่งมารับไหม
อืม ก็มา ได้ค่ะนี่เหมือนกันนี่คนนี้เป็นวิศวะแล้ว ส่งมาทำได้เอาไปเป็นใส่กรอบไปที่ระลึก
และนี่ครับก็เป็นธุรกิจที่เรามาดูครับที่ใดมีความต้องการที่นั่นเกิดเป็นธุรกิจนี่คือเสื้อช็อปที่มีความต้องการที่เขาจะพาไปชุมนุมกันรวมกลุ่ม meeting แบบสร้างสรรค์
อ่าฮะ
โดยใช้ภาพนี้อันสวยงามวันนี้ขอบคุณเจนะครับ
ครับขอบคุณครับ
และนี่แหละครับเพื่อนๆครับเปลี่ยนจากความสามารถแล้วก็กลายเป็นรายได้กลายเป็นธุรกิจได้นะครับก็ต้องบอกว่านี่คือ Business 2X รายการที่เราจะพามาเจอคนที่ทำมากคนอื่นอย่างน้อยเป็น2เท่าเพื่อได้ผลลัพธ์มากกว่าคนอื่นเป็น2เท่าเช่นกันครับต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้เกิดขึ้นได้ต้องขอขอบคุณ ITD ครับสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนาองค์การมหาชนที่เป็นผู้สนับสนุนให้เราได้มาส่งต่อแรงบันดาลใจดีๆแบบนี้ให้กับทุกคนผ่านรายการของเราครับ